พาสเปเหรอฮะเพิ่งคุยกับนักเขียนเลยว่าจะเล่าเรื่อง feel ไหนอะไรดีตอนนี้ว่า spoil ไม่ได้แต่ว่าออกมาเซอร์ไพรส์แน่นอนเอาตรงๆคืออย่างบาสเรารู้ เคยเห็นตอน To Moon เนาะแต่ว่าไม่เคยคุยไม่เคยอะไรเลยแต่ว่าเราจะได้คุยกับแม็กกี้ก่อนซึ่งเราอะแม็กกี้ผ่านหูผ่านตาเรามาเยอะหลายรอบมากๆแล้วพอมันมีโอกาสที่ character มันใช่เราก็เลยแบบไม่รอช้าแบบรีบดิวเขามาเลยเพราะเรารู้สึกว่าเราก็อยากร่วมงานกับน้องคนนี้เหมือนกันอะไรเงี้ย คือจริงๆดีใจมากเพราะว่า มันเป็นมวลที่ วาบิไม่ได้ทำมานานนะต้องบอกว่าตัว original ของวาบิเองครับเราห่างจากการทำซีรีส์แนวมหาลัยสดใสสดใสมานานส่วนใหญ่จะทำแบบสายดราม่าสายจริงจังซะส่วนใหญ่แล้วพอเรากลับมาทำแล้ว กลายเป็นว่ามันได้รับการตอบรับที่ดีจากแฟนๆก็รู้สึกดีใจครับรวมถึงตัวน้องๆเองด้วยที่ อย่างบาสเองก็พูดว่ามันอาจจะเป็นเรื่องสุดท้ายของบาสที่ตัดสินใจเล่นแล้วก็ได้อะไรเงี้ยก็เป็น feel แบบ สุดท้ายเราก็ยังพาเขาไปต่อได้แล้วก็ดีใจรวมถึงทุกๆคนแบบนักแสดงทุกคนในเรื่องเลยทุกคนแบบได้รับการตอบรับจากแฟนๆดีมากครับ
ระหว่างถ่ายทำมองเห็นภาพนี้ไว้ก่อนไหมพี่นิว
จริงๆมีพูดเหมือนกันเพราะว่า ระหว่างที่เราทำงานนะครับ feeling ความรู้สึกมันเหมือนตอนสมัยบังเอิญรักแรกๆเลยคือมวลการทำงานมวล ของนักแสดงที่แบบสนิทกันหรือไปกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอะไรเงี้ยคือ feel แบบนิวนึกถึงตอนทำบังเอิญรักมากๆเหมือนกันนะครับ
ฐานแฟนคลับของน้องๆก็เพิ่มขึ้นน้องก็มีที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นเป็นไงบ้าง
รู้สึก ดีใจมากครับที่น้องๆแบบได้รับการตอบรับจากแฟนๆที่ดีและ support ดีมากๆจริงๆเราก็มีคุยกับน้องเหมือนกันว่าเขา support พวกเรากันขนาดนี้นะเราหาอะไรตอบแทนให้เขากันไหมอะไรเงี้ยก็จริงๆมีคุยๆว่าอาจจะมีวาเลนไทน์นี้อาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เท่าที่จะทำได้เหมือนกันเดี๋ยวลองต้องรอดู
แต่ว่าที่การประกาศเมื่อวานการเปิดตัวโปรเจกต์พิเศษก็มา
อืม
การต่อยอด
ช่วยต่อยอด
การต่อยอด ก็คือ อีกสองคู่มันยังไม่ได้เฉิดฉายเนาะ
อ่า
ตอนแรกเราก็คาดเราคิดว่าจะทำแค่สองคู่ก็คืออาทิตย์ดาวตกกับต้นฟ้าไต้ฝุ่นใช่ไหมครับแล้วระหว่างทางอะเหมือนเรือหนาวไทเกอร์อะมันมาด้วยแล้วก็รู้สึกว่า ก็ถ้าต้องเปิดกองไปแล้วคิวนักแสดงก็ใช้วนๆกันอยู่แล้วงั้นเราพาไปด้วยกันทั้งหมดเลยดีกว่าแต่กลายเป็นว่าว้าวนะเมื่อวานแบบเดือนหนาวกับไทเกอร์คือแบบเสียงกรี๊ดดังมาก
แล้วเริ่มยังคะพี่นิว
อยู่ในช่วงของการพูดคุยเรื่องบทครับ
แล้วอีกสองคู่เราจะมีอยู่ในบทบาทนี้การเนื้อเรื่อง
อีกสองคู่ยังมีอยู่เพราะว่าแต่ละคนก็จะเป็นที่ปรึกษาให้กับอีกสองคู่ด้วยอะไรเงี้ย
แล้ว part special มีไหมคะ special
พาสเปเหรอฮะเพิ่งคุยกับนักเขียนเลยว่าจะเล่าเรื่อง feel ไหนอะไรดีตอนนี้ว่า Spoil ไม่ได้แต่ว่าออกมาเซอร์ไพรส์แน่นอน
งั้นถามดีกว่าว่าทำไมถึงเลือกตัดสินใจทำอันนี้ขึ้นมา
special ครับคือ หลักๆคือโจฮันนอต แม็กกี้บาร์นะครับน้องมี potential ที่จะไปต่อได้แล้วรู้สึกว่าคน ยังอยากดูโจฮันนอตอยู่ต่ออะไรเงี้ยเพราะว่ามันแค่8ตอนเนาะคนก็ยังอยากเห็นโจฮันนอตในไทำลายที่ยาวขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยคุยกันว่าเอองั้นเราทำเป็น special หรือทำเป็น content อะไรพิเศษดีไหมอะไรเงี้ยครับก็คุยกับน้องน้องก็บอกพี่เอาด้วยผมเอาผมอยากเล่นยังไงต้องทำนะอะไรเงี้ยเออ
งั้นถามในมุมผู้กำกับมองเห็นอะไรตัวของเขาสองคน
แม็กกี้นิวเห็นมานานมากแล้วเอาตรงๆคืออย่างบาสเรารู้ เคยเห็นตอนทูมูนเนาะแต่ว่าไม่เคยคุยไม่เคยอะไรเลยแต่ว่าเราจะได้คุยกับแม็กกี้ก่อนซึ่งเราอะแม็กกี้ผ่านหูผ่านตาเรามาเยอะหลายรอบมากๆแล้วพอมันมีโอกาสที่ character มันใช่อะเราก็เลยแบบไม่รอช้าแบบรีบดิวเข้ามาเลยเพราะเรารู้สึกว่าเออเราก็อยากร่วมงานกับน้องคนนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยส่วนเจ้าบาสเองอะเรามีโอกาสได้คุยกับน้องในงาน M Choice 2024 มั้งที่จำไม่ได้เป็นครั้งแรกที่ได้คุยกับบาสเลยตั้งแต่เข้าวงการมา เราคุยแล้วรู้สึกว่าเออน้องมี passion บางอย่างแล้วน้อง ยังมีไฟที่ยังอยากทำยังอยากที่จะแบบ ใช้คำว่าอะไรดียังอยาก มีโอกาสอยากได้รับโอกาสดีๆอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วพอคุย in deep มากขึ้นคุย way การทำงานหรืออะไรๆรู้สึกว่าเอ้ยเด็กคนเนี้ยน่าสนใจแล้วพอเหมือนกันเลยครับพอมันมีบทที่มันตรงมาเราก็รีบติดต่อน้องทันทีเลยเหมือนกัน
แต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดคาดการณ์นะว่าเคมีของพวกเขาจะได้กันนะ
ใช่ครับคือช่วงที่ติดต่อคือบาสอะเราคุยก่อนเราได้บาสมาก่อนแม็กกี้ คือแม็กกี้อะเราคุยแบบพอ choose ว่าตัวเรานะพอ choose กันกับนักเขียนแล้วโอเคแม็กกี้น่าสนใจก็รีบติดต่อพี่ก้องแต่ว่าตอนนั้นน่ะเหมือนมี ซีรีส์ติดต่อน้องมาหลายเรื่องมากๆเราเป็นหนึ่งในนั้นน่าจะ4-5เรื่องนี่จำไม่ได้ครับก็แบบก็ลุ้นและด่านแรกโห ซีรีส์เยอะว่ะจะรับปะวะอันนี้คือด่านแรกเนาะด่านที่สองคือ แม็กกี้เองก็รู้สึกว่าตัวเองโตก็ไม่รู้ว่าจะมาเข้ากับบทนี้ได้ไหมในตัวน้องอะไรเงี้ยครับเราก็ลุ้นเพราะเราคุยกับพี่ก้องประมาณ4-5รอบแบบไปตามแบบพี่ก้องสรุปได้ไหมแบบเบอร์แม็กมาไหมแบบพี่ช่วยคุยให้หน่อยอยากได้แม็กกี้มากอะไรเงี้ยเออส่วนตัวสุดท้ายน้องก็ตัดสินใจรับก็ happy ครับ
ก็ให้แฟนๆเราติดตามเนาะ
ใช่ครับก็อยากให้ติดตามไปเรื่อยๆครับ